สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับ
ในขณะที่รุ่งเรืองเล็กนั้นพยายามที่จะหาช่องว่างกับโอ้
พาแฟนมวยย้อนกลับไปดูคู่มวยสุดยอดในอดีตนะครับเป็นการพบกันระหว่างรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทมุมแดงครับ
จิ้มหมัดขวา
เจอกับทองปุ๋ยดีนาดี
มวยเก่าๆนี่
หรือว่าทองลูกมะขามหวาน
สายตานั้นเขม็งทีเดียวนี่ครับดึงแล้วคืนด้วยแข้งขวาสวยครับทองโอ้โหเริ่มคึกคักเลยครับ
มุมน้ำเงินครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ชกกันในศึกเพชรยินดีนัดเงิน
อ่า
นัดเงินล้านเลยนะครับ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
จับขาแล้วก็คืนหมัดเสริม
จัดโดยเสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับ
ระยะ
ยกนี้ยกที่สองครับ
ปล่อยแล้วมีศอก
รุ่งเรืองเล็กจากสระบุรีนะครับ ส่วนทองนี่จาก
ทีต่อทีลูก
ร้อยเอ็ด
กระดูกนั้นเบียดเสียดสีแล้ว
ลูกศิษย์ของเบี้ยวลูกมะขามหวานครับ
มวยที่กระดูกไม่ถึงนั้น
ส่วนรุ่งเรืองเล็กก็เป็นลูกชายของรุ่งเรืองลูกพระบาทนะครับ
ไปเองเจ็บเองครับ จิ้มลำตัวสวย
สุดยอดมวยเข่าแล้วครับรุ่งเรืองเล็กจากค่ายมวยลูกพระบาทครับ
แต่ว่าไถนานั้นเร่งเหลือเกินครับ
ค่ายนี้นี่
เกี่ยวแล้วคืน
ว่ากันว่ามวยเข่านี่ท้าทั่วโลกครับ ส่วนทองนี่เก๋ากึกเลยครับ
กับลูกเก่านั้นทันกันเตะขวาแล้วให้ลุงเล็กเกี่ยวล็อก
กระดูกแข็งโป๊กเลยครับทองปุ๋ยดีนานีคนนี้
แล้วก็พับ
ทรงมวยนิ่งมากครับเคยชกกันมาสองครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
ขาขึ้นไป คือลูกแก้ของลูกไถนานะครับในอดีต
ครั้งแรกทองเอาชนะมา ส่วนครั้งที่สองนี่เสมอกันนะครับ
นี้นั้นว่ากันว่าบุญหลายสอธนิกุลครับ
แตกหัก ไฟที่สาม
เล่นเอานำขบวนนั้นไม่กล้าที่จะไถนาเลยครับ
หมดยกแรกนี้เสมอรุ่งเรืองเล็กนะครับ ยกนี้ยกที่ สอง
พยายามเจาะล่างเจอเจาะคืน
ก็ยังไม่มีอะไรกันมากครับ เก๋าเกมทั้งคู่ครับ กรรมการบุญพาปรากฏผล ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
เล่นเอาหนักอกหนักใจพอสมควรครับรุ่งเรืองเล็ก
ก็เป็น สุดยอดคู่มวยในอดีตแล้วครับ
ทีบุญหลาย
ที่นำมาให้ชมกันอีกหนึ่งครั้ง เป็นคู่ที่แฟนมวยให้ความสนใจครับ
นี่ก็ หวานเลยครับเพราะ
แม่
ทองนั้นชอบ
เรียกว่า คู่นี้นี่
ขยับมีหมัดเสริม
ถ้าจะให้บอกว่าใครเก๋ากว่านี่บอกไม่ถูกจริงๆครับ ก็มีดีคนละอย่างครับ
ต้องอาศัยความเร็วครับรุ่งเรืองเล็ก
เขาในก็อยู่ที่มุมแดงครับรุ่งเรืองเล็กส่วน
กระดูกประสบการณ์การแก้เกมนั้นอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินกับทอง
วงนอกจัดจ้านก็มุมน้ำเงิน นะครับ
ปุ๋ยดีนายดีครับปุ๋ยดีนายดีนี่เป็นค่ายของ
เดี๋ยวลุ้นกันครับคู่นี้ แฟนมวยหลายคนอาจจะได้ดูกันไปแล้วนะครับ
ปอเดชหนูแดง คนดังจากภาคใต้
แต่ นำมาให้ชมกันอีกหนึ่งครั้ง
เกี่ยวแข้งซ้ายสวยครับ มีลูกทีบโอ้ยสวนด้วยหมัดซ้าย
ยังไม่มีอะไรมากครับรูปเกม ยังดูคู่ขี้สูสีอยู่ครับ
พยายามที่จะใช้ลูกถีบนั้น
ปลายยกที่สองครับ
ลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ
มวยเก่านี่แหม
โอ้โหแข้งขวาของทอง
ยังไม่ออกอาวุธมากมายครับหมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง ครับ
ราคายันเสมอรุ่งเรืองเล็กครับ
เราเห็นเอาจังหวะ
ยกสามตามต่อ
ความเก่าการเตรียมตัวของทองวันนี้มาดีเหลือเกิน
ก็ยังเป็นรุ่งเรืองเล็กที่ขยับเดินเหมือนเดิมครับ
ครับเบียด ศอกซ้าย
ถ้าจะชนะก็ต้องชนะที่วงในแหละครับรุ่งเรืองเล็ก
เกี่ยวแล้วคืน
แหมถ้ามาเล่นนอกแบบนี้นี่ ดูครับความพลิ้วความจัดจ้าน
การบ้านก็ทิ้งง่ายเลยครับ
เหลี่ยมเชิงของทองนี่ไม่ธรรมดาแล้วครับ
รุ่งเรืองเล็กแล้วก็ทองโอ้
นี่ครับ
ยทองดักจังหวะ
ปะทะมาหมดแล้วครับ สาม เอ ทอรัตนเกียรติ
เข้ามาในมี
โพแก้วฝนจางชลบุรี
ดักเข่า
นะครับ
ดักศอกครับ
แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนครับ ในสายศึกเพชรยินดีอ่ะดูวงในครับตีได้ไหมครับรุ่งเรืองเล็ก
ศอกซ้าย ล็อก
จะตีทองนี่ก็ลำบากหน่อยแล้วครับ
มีป้ายหน้ามีดัน
พยายามหาจังหวะหาเหลี่ยมครับขึ้นคอยัดไส้
ลากมากระชากมาแล้วเสียบด้วยเข่า
ดูครับทองแกไล่แขนดีครับนี่ครับมีโต้มีเถียงตลอดโดยเฉพาะวงในนี่
แต่ทองนั้นไม่เล่นด้วย
ไม่ยอมให้รุ่งเรืองเล็กขึ้นคอได้ครับมีศอกแล้วเสียบเข่า
ตีเข่าซ้ายโอ้ ยแทงด้วยเข่าขวา
ดูครับ
รุ่งเล็กดันแล้วตี
เสียบอีกทีหนึ่งครับกดคอลงมาครับ
ล็อกนาย
เอาละครับนี่คือลูกเก่งของรุ่งเรืองเล็กครับ
เก่งของคู่ต่อสู้โดนอย่างนี้ของรุ่งเล็กนั้น
เป็นมวยที่ข้อแข็งมากครับรุ่งเรืองเล็ก
ไอ้ประเภทที่ซ้อมมาแข็งๆนั้นอ่อนลงไป
แม่แต่ว่าดูครับ ก็ยังตีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
ตาเลยครับ
นี่ครับสอดได้แล้วครับกระชากมาเสียบเข่าครับ
เหลี่ยมแล้วตี
เอาละครับรุ่งเรืองเล็กเริ่มตีได้ครับ
ทองศอกเสริม จังหวะที่รุ่งเรืองเล็กไปคว้า
แม่แต่ว่าทองก็มีโต้มีเถียงตลอด
เสียวเหลือเกินครับ ทองศอกไว้
นี่ครับมียัดเข่าซ้ายโต้เสียบเข่าครับรุ่งเรืองเล็ก เน้นที่วงในแล้วครับ
แล้วครับทอง
เครื่องหมายการค้าของรุ่งเรืองเล็ก
สลับ ทำลายจังหวะ
พยายาม กดแขนไล่แขนดูครับคู่นี้ดูที่พละกำลัง
พยายามจะเคลียร์ขาหน้า ถอยมาแล้วแทง
แขนครับใครจะดีกว่า
ตี
แม่เพราะว่าต้องใช้กำลังเยอะมากครับ
งัดศอกแล้วก็จิ้มด้วยเข่า
มวยเข่านี่แม่ซ้อมมาไม่ดีโหนบามาไม่ถึงนี่
มาดีเหลือเกินครับทอง
ลำบากครับ
รุ่งเรืองเล็กพยายามจะเบียดอีก
แต่ว่าดูทรงมวยของลุง
แข้ง
ทางด้านของทองนิ่งเหลือเกินนะครับ
เบียดทีต่อทีนี่เห็นเลยครับ
ดักเตะขวาครับ
สภาพร่างกาย
ต่อยหมัดครับรุ่งเรืองเล็กจังหวะนี้
แต่ทองนั้นโดนแล้วไม่มียุบครับ
โดนถีบทำลายจังหวะ
รุ่งเรืองเล็กต้องเปิดเกมเข้าใส่
ไม่ตกใจเลยครับดูครับความเก๋าของทองปุ๋ยดีนายดี
มีหมัดเสริมและแทง เก็บจังหวะได้หมดเลยครับทองคืนคืนโอ้โหเตะฟรีคิกเลยครับดอกนี้
แข้งซ้ายไม่โดนหลุดโดนเลยครับกลางหลังครับโอ้โหฟรีคิก เน้นๆครับดอกนี้ แม่เริ่มจะกินเหลี่ยมกินทรงแล้วครับ
นั้น ทางฝั่งของน้ำเงินแล้วครับทอง
ทองนี่ต่อยแบบสบายๆเลยครับไฟนี้ดูครับไม่ม
เล็กี ต้องเบียดมีหมัดเสริม
ลูกตกใจใดๆทั้งสิ้นครับ
โดนแล้วไม่ยุบครับ
มวยเก่านี่ต่อยอย่างนี้ครับดูครับ
มวยไทยนี่
ยืนนิ่งๆแล้วรอโต้
อาการมวยต้องดีด้วย โดนอาวุธคู่ต่อสู้ไม่ยุบไม่ย่นอย่างนี้ก็
เน้น เน้นๆครับ
ไปแล้วครับราคาดูแล้วได้เปรียบน้อยนี่เป็นได้เปรียบเยอะเลยครับทองขยับต่อสองตัวครับ
หมดยกที่สามนะครับ โอ้โหหมดสามยก ทองพลิกต่อ สองหนึ่งเลยครับ
สองต่อหนึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงินต่อ
ขึ้นมานี่
อยู่ที่ยกนี้แหละครับ ผ่านไม่ผ่าน
แฟนมวยก็มองแล้วครับว่ารุ่งเล็กดีกว่าครับแต่ต่อยไปต่อยมานี่ชักไม่แน่ซะแล้วครับ
ฝ่ายแดงจากสระบุรีพยายามจะเร่งครับ
เพราะว่าทองดูครับเก๋าเหลือเกินนะครับ
ออกมา วางแข้ง
แข้งขวารอโต้
เจอโต้คืนเนื้อเนื้อเน้นๆครับ
รุ่งเล็กก็ยัง ออกอาวุธไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ทองนี่เริ่มจะกินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ
ไว้ ขยับ ตั้งกำแพงหน้าแล้วคืน
แข้งขวาโอ้โหนี่ครับ
นี่ครับวางแข้งขวาสวยมีหมัดเสริม
เตะได้แน่นกว่าเน้นกว่าครับ
ลูกเล็กหลวมไม่ได้ครับวันนี้
ดูครับรุ่งเรืองเล็กก็ยังเกาะไม่ติดนะครับ เกาะไม่ติดตีไม่ได้นี่ลำบากครับรุ่งเรืองเล็ก
เบียดแล้วกระแทก ทอง
เพราะว่าตัวเองนี่เป็นมวยเข่า วงนอกนี่สู้ทองไม่ได้แน่นอนครับ
เกี่ยวแล้วคืน
นี่ครับถีบแรงครับจุกจิกนะครับอาวุธของทอง
การทำได้สวยครับ
อืม
ก็ถอยก็ไม่หนี
แม่เก๋าไม่เก๋าก็ดูที่ศีรษะของทองสิครับ
ล็อกแล้วตัดล่างสวย
แม่ จังหวะนี้กวาดสะอาดเลยครับ
เอาเลยครับ
ขาชี้ฟ้าครับรุ่งเรืองเล็ก
ราคาเริ่มขยับห่างไปเรื่อยๆครับ
ราคาเริ่มจะขยับแล้วโอ้โหไฟนี้ อ่าแข้งขวานี้ได้ครับรุ่งเรืองเล็ก
โอ้เพราะทางรุ่งเรืองเล็กนั้นล็อกในไม่ได้ครับมวยเข่านี่ครับล็อกนี่
วงในเอาละครับ ล็อกได้ตีได้ไหม
ล็อกแล้วพยายามจะตีซึ่งทองเริ่มจะส่งเสียง
นี่ครับทองก็สอดได้ตลอดครับ
อ่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นนี่โดนรุ่งเรืองเล็กล็อกคอแบบนี้นี่คอหายครับ
แต่ทองนั้น ไม่ยอมเล่นวงในแล้วก็คืนแข้งขวาเนื้อ
แต่ทองสู้ได้ครับวงใน แล้วก็ หันมาเล่นวงนอกครับดักเตะดักถีบ
ๆพอจับในไม่ได้นี่ก็ลำบากเลยอืมแล้วดูกับทองออก
ดูครับ รุ่งเรืองเล็กนี่ปวดหัวครับไฟนี้
ลีลาของข้าง
ทำอะไรทองไม่ได้ครับพยายามจะเสริมหมัด
ถีบสลับพยายามจะ งัดหมัดมาช่วยเสริมครับ
ก็ไม่ถนัด
ขอตัวช่วยครับรุ่งเรืองเล็ก
นี่ครับมีโต้มีเถียงตลอดครับจังหวะวางแข้ง
วันนี้ต้อง เบียดเข้าไป
แข้งซ้ายครับ ไม่เข้าครับเก็บอาวุธได้หมดครับ ทางด้านทอง แม่ต่อยแบบนี้นี่ลูกพี่อย่างอบตเบี้ยวนี่มีความสุขครับ
เริ่มขยับไหลครับเพราะทองนั้นคุมเกมไว้ได้หมดครับล็อกใน
วงในก็ตีไม่ได้โอ้โหนี่ครับ
พยายามก็ล็อกไม่ได้แล้วนี่ครับเจอคืน
กระโดดเข่าลอยอัดเชือกไปอีกยัดหนึ่งทีครับวงใน
ยัง
ก็พยายามจะ
มีลูกขยันครับยังมีลูกพยายาม
เล่นวงนอกครับเตะแล้วโหนครับโชว์ความเหนือชั้น แม่ดูครับรุ่งเรืองเล็กทำอะไรทองไม่ได้เลยครับ โอ้แบบนี้สถานการณ์เริ่มจะขยับห่าง
ทำใจ อ่อนแรงไปครับ
ไปไกลแล้วครับราคาดูครับเริ่มจะท้อครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กทำอะไรไม่ได้ก็
วันนี้ต้องยอมรับว่าทองมาดีเหลือเกินครับ
ท้อไปเองครับตอนนี้ ดูช้าลงไป ดูครับเตะสายก็ไม่เข้าครับติดบังหมด
เล่นเอา รุ่นน้องนั้นเข้าไม่ติดเลยครับ
ถีบครับ ดูครับโอ้โหดูโชว์สายตาไปอีก
นิดนึงแน่ดูครับ ชนะน้อยเป็นชนะเยอะเลยครับ
โชว์ความเหนือชั้นครับ หมดยกที่สี่ครับไปไกลแล้วครับราคาต่อรอง
สี่ยก ฝั่งของทองต่อไหลนะครับ
อ่ะดูยกสุดท้ายครับ
หกสิบหนึ่งี
ยังม ความหวังอยู่นะครับพยายามจะเดินต่อยหมัด
ว่าเป็นการบ้านข้อที่ยากเลยครับ
สำหรับรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาท
ต้องเดินสามหมัดอย่างเดียวครับรุ่งเรืองเล็กลูกชายของรุ่งเรืองลูกพระบาท
แต่ว่าทองนี่ดูครับโชว์ความเหนือชั้นโชว์ความเก่าครับ
ต่อยให้คุ้มค่าตัวโอ้โหแล้วดู ขยับหลวมเข้ามานี่มีศอก
ต่อยมานานแล้วครับทองปุ๋ยดีได้ดีคนนี้
ดัก สวนอยู่แล้วครับทอง บล็อกนิดเดียว
เป็นด่านอันตรายครับเป็นด่านสกัดรุ่นน้อง
กับมวยไทยนั้นมีลูกบล็อกลูกกัน
แต่ว่าแก แพ้อยู่คนเดียวครับคือแพ้ สาม เอ ทอรัตนเกียรติหรือว่าไก่ย่างห้าดาวครับ
จิ้มในหมัดซ้าย
โดนแข้งซ้ายของ สาม เอ นี่เตะระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันฮะ
ซ้ายนี่เพื่อ
แต่พอมาเจอกับรุ่งเรืองเล็กนี่มันคนละทรงกันครับ
ก่อน ก่อนที่จะ ส่งหมัดขวาไหล
รุ่งเรืองเล็กนี่เดินเข้ามาก็แบบนี้เลยครับออกทะเลไปเลยครับ
แต่ทองนั้นแกเก่า
ทำอะไรไม่ได้ครับไฟนี้
ต่อยมานี่
ไม่มีราคาแล้วครับ
มีนวม
ในเวทีนี่จ่ายตังค์กันเรียบร้อยรอเสียงระฆังดังครับทางด้านทอง
ศอกกันไว้ได้หมด แล้วดึงหลบนิดหนึ่งก้มหลบ
ไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้ทำอะไร ไม่ได้ครับแหมทำท่าจะแตะนวมสงบศึก
และใหญ่จังหวัดสงขลา
ไม่มีปัญหาครับหมดยกสุดท้าย
แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
นี่ครับ รุ่งเรืองเล็กนี่เป็นรุ่นน้องนะครับทองเอาชนะรุ่งเรืองเล็กครับ
ของทอง ฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้น
ทำสถิติชนะสองเสมอหนึ่งจากการชกกันสามครั้ง
รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทลงมาอีกครั้งนะครับ